กินกับโกครับผมกำลังจะเดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์เส้นนี้นะครับถ้าเกิดใครมาจากกรุงเทพกำลังจะขึ้นเหนือผมแอบตกใจร้านนี้นะครับนี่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 ไพบูลย์ไก่ย่าง ไม่เข้าใจทำไมคนเยอะผมว่าร้านนี้ต้องมีเทเด็ดแน่นอนเดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นยังไงบ้างครับตามผมมาฮะ
ขับมาหลายรอบถ้าเกิดใครไม่สังเกตกูนึกว่าปั๊มเพราะว่าป้ายลักษณะคล้ายๆกับปั๊มน้ำมันเลยว่ะแต่จริงๆแล้วที่นี่เป็นร้านอาหารที่เปิดมาแล้วกว่าสามสิบเก้าปีปัจจุบันนี้เท่าที่ทราบนะครับเป็นรุ่นที่สองที่สืบทอดมาจากคุณพ่อเข้ามาภายในร้านค่อนข้างจะกว้างขวางคนก็เยอะแล้วก็มีโซนที่นั่งให้หลายโซนเลยฮะแอบตื่นตาตื่นใจทางร้านก็มีของฝากตั้งแต่น้ำพริกยันขนมเท่าที่รู้เป็นของฝากที่เด็ดของจังหวัดสิงห์บุรีด้วยครับชอบภายในร้านก็มีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปเยอะแยะอย่างกับคาเฟ่ส่วนพอเปิดเมนูมาก็มีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรือโซนอีสานหน้าตาเมนูทำมาอ่านง่ายไม่ว่าจะเป็นภาพหรือราคางั้นขอดับกระหายก่อนเลยนี่คือน้ำลำไยที่หวานน้อยมากในราคาหกสิบเก้าบาทคุณผู้ชมครับนอกจากน้ำที่มันหวานน้อยนะครับแต่ให้เนื้อมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวและที่ท่านเห็นอยู่นี่คือมหาเทพของทางร้านเขาเรียกว่าไก่ย่างในราคาสองร้อยหกสิบบาทแอบรู้มาว่าทางร้านใช้ไก่เนื้อของ ซี พี และย้ำต้องมีน้ำหนัก หนึ่งจุดสอง กิโลเท่านั้นแอบแปลกใจทำไมเขาถึงย่างไก่กรอบนอกและนุ่มในข้างในออกจะจุยซี่ด้วยซ้ำฮะเชื่อผมแม็กคุณแค่กินหนังไก่ตนที่มันย่างแล้วก็ถือว่าฟินแล้วทางร้านเขาจะมีน้ำจิ้มให้สองแบบคือน้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มแจ่วแต่เท่าที่ผมทานแล้วนะครับผมแนะนำน้ำจิ้มแจ่วของทางร้านเลยเด็ดมากๆจานต่อมาห่อหมกปลากายสองกระทงในราคาห้าสิบเก้าบาทคุณผู้ชมครับกินไปแล้วนะแนะนำให้คุณต้องกินแล้วร้อนแล้วคุณจะสัมผัสตัวเนื้อปลากายที่มาเป็นชิ้นๆเลยเขาจะใช้วิธีการกวนเพื่อจะให้ได้รับเนื้อสัมผัสผมบอกเลยว่ารสชาติเขาไม่ได้เผ็ดมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครกินรสจัดก็บอกทางร้านเขาได้ถ้วยต่อมานี่เขาเรียกว่าแกงคั่วหอยขมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทรสชาติเท่าที่ผมกินมามันจะออกนัวๆหน่อยครับและหอยขมก็ทำมาสะอาดมากไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเม็ดทรายเลยจานต่อมาเขาเรียกว่าหมูกรอบจิ้มแจ่วในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทร้านนี้นอกจากไก่ย่างที่เด็ดแล้วหมูกรอบก็ไม่แพ้กันครับคุณผู้ชมสังเกตมาว่าทุกโต๊ะแทบจะสั่งเมนูหมูกรอบเลยครับของที่นี่ท่านครับจานนี้ก็เด็ดเหมือนกันเขาเรียกว่าปลาช่อนฟูผัดพริกขิงไข่เค็มในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเป็นเมนูที่ท่านไม่ควรพลาดอย่างแรงรสชาติดีแล้วก็กินง่ายด้วยแนะนำคุณต้องสั่งข้าวสวยร้อนๆและคลุกกินกับจานนี้ถือว่าโอ้โหนี่ก็คือตัวเทพอีกหนึ่งจานที่คุณมาแล้วไม่ควรพลาดเขาเรียกว่าผัดวุ้นเส้นชะอมหมูกรอบในราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาทแอบรู้มาว่าเมนูนี้เป็นเมนูใหม่ที่ขายไม่ถึงเดือนแต่ผลการตอบรับดีมากเพราะอะไรรู้ไหมครับแม่งสั่งกันเกือบทุกโต๊ะใครที่กินนะครับผมแนะนำนะครับหนึ่งคำคุณมีหมูกรอบมีผัดวุ้นเส้นคุณต้องกินกระเทียมโทนด้วยอันนี้ผมให้เดอะวันมาสิงห์บุรีแล้วไม่กินเมี่ยงปลาช่อนเผาเกลือในราคาสามร้อย ห้าสิบเก้า บาทไอ้นี่คุณพลาดนะ ทางร้านเขาคัดแต่ต้องใช้ปลาช่อนที่เกินมาตรฐานขนาดอย่างน้อยต้อง แปดถึงเก้า ขีดเพื่อให้ได้เนื้อตัวเต็มเต็มจาน
เชื่อไหมครับเวลาคุณกัดแค่คำแรกไปจะได้กลิ่นลมควันของจากกากมะพร้าวเลยอันนี้ผม confirm
และทางร้านเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักเครื่องเคียงและก็น้ำพริกอีกสี่ชนิดด้วยกันประกอบไปด้วยน้ำพริกขี้กา น้ำพริกเผาแมงดา น้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มสะเดาลวกที่ออกแบบหวานๆหน่อยละครับแอบกระซิบน้ำพริกขี้กาแม่งโคตรเทพไหนๆมาแล้วไปฟังเจ้าของร้านฝากร้านก็หน่อยดีกว่าครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อไก่นะครับเป็นเจ้าของร้านไพบูลย์ไก่ย่างนะครับร้านเรานะครับอยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับก็จุดสังเกตนะครับเราจะมีป้ายใหญ่ๆสีส้มเลยนะครับถ้าตั้ง จี พี เอส ก็ตั้งพิกัดไพบูลย์ไก่ย่างเลยครับอยู่สายเอเชียฝั่งขาขึ้นเหนือนะครับร้านของเรานะครับเมนูเด็ดก็ปลาช่อนเผานะครับไก่ย่างหนังกรอบแกงคั่วหอยขมนะครับแล้วก็มีปลาช่อนฟูผัดพริกขิงไข่เค็มนะพริกแกงของที่ร้านทำเองนะครับแล้วก็ทีเด็ดแล้วก็ต้องห้ามพลาดเลยอีกหนึ่งเมนูก็คือเมนูหมูกรอบร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบโมงนะครับปิด สามทุ่มครัวปิด สองทุ่มสี่สิบห้านะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับถ้าถ้าใครมาไม่ถูกนะครับโทรเข้ามาที่เบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หก สอง นะครับหรือว่า ไลน์ แอดไพบูลย์ไก่ย่างนะครับสอบถามได้เลยนะครับหรือเพจไพบูลย์ไก่ย่างก็ได้ครับใช่ครับที่ร้านเราเนี่ยยังมีหอประชุมนะครับรับจัดประชุมสัมมนานะครับจุได้ตั้งแต่ร้อยคนจนถึงแปดร้อยคนเลยนะครับแปดสิบห้าโต๊ะจีนนะครับที่จอดรถก็มีอยู่จอดได้ประมาณหกร้อยคันนะครับ
ปิดท้ายจากปีใหม่แล้วใครมีโอกาสขับรถจะขึ้นเหนือนะครับโปรดระมัดระวังแล้วถ้าเกิดจะฝากท้องขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยวันนี้กินกับโกไปก่อนไปไหนว่าไปสิงห์บุรีหรือไปนครสวรรค์